แล้วครับผมนี่ทีมงานใส่เบ็ดก็มีการท้าทายกันเกิดขึ้นใครแพ้เอาเอาไงเอาเอาเอาถ่ายพูดในกล้องเลยเอา
ไม่รู้แล้ว
เฮ้ยขอเหยียบปูด้วยว่ะสองสองตัวเอ็ม
มีเกียบบอก
มีมีสอง ที <laughs> มงานเดิมครับกระท่อมเดิมครับปีนี้เพิ่งลงครั้งแรกครับ หมายของเราครับ โอ้ย โอเคครับผมเดี๋ยว เดินทางใส่ก่อนครับโอเคครับเข้าหมายเรียบร้อยครับนี่หมายของเราครับ ถ้ามีกระดาษขาวๆตรงไหนที่เขาเคยใส่แล้วผมจะเดินตรงนั้นนะครับเพราะว่า หนูก็พอจะลงเรืออยู่ครับเขาเอาไปไม่หมดแล้วครับ ถือว่าหมานใครหมานมันนะครับ นี่ก็บ่ายโมงกว่าแล้วครับ จะบ่ายสองแล้วครับ ไม่รู้จะมีไหมจอมปลวกนี่ไม่เห็นมี รอยเขาดักอะไรเลย โอเคครับผมใส่ก่อนครับเดี๋ยวไม่ทันเวลาวันนี้มา เก้าสิบครับบ่วงไม่จะเสร็จ ใส่หมดหรือเปล่า รีบเร่งมือก่อนครับผม โอเคครับผม ครับ ดูครับเหลือประมาณ เท่าไหร่นี่ตามนับสิบถึงไหมถึงสิบ ประมาณสิบคันก็เหลือประมาณใส่ได้ประมาณแปดสิบนี่เพิ่งมาได้ตรงนี้ครับ เดินอย่างไกลเลยครับ เดินจากนู่นครับต้องให้ทีมงานมารับครับ โอ้
สิบสองอัน
สิบสอง ใส่ได้ประมาณเจ็ดสิบกว่าอยู่ครับ
ใส่ไปเจ็ด เจ็ดสิบแปด
แต่เดินรอบโลกเลยครับเดินประมาณ สามกิโลได้เนาะ วนไปวนมา ตายเลย โอเคครับผมไว้เจอกันตอนค่ำเลยครับ มาครับผมกินข้าว กลางทุ่งนาแล้วก็ชม การรบกันของ ของทหารไทยเราครับผมเป็นกำลังใจให้กับ ทหารไทยเราครับผม
โมโม
นั่งดูตรงนี้ครับชัดแจ๋วเลยครับ ฝั่งเรายิงไปฝั่งเขาครับ แล้วก็มีฝั่งนู้น เออข้างหลังเรานี่ครับ
โมโมทหารไทยโม
เหมือน เหมือน
สีบายซัน
เหมือนฟ้าแลบแลบแป๊บแป๊บตอนนี้อยู่สุรินทร์ครับผมทีมงานวัยรุ่นสุรินทร์เราครับ นี่ อันนั้นเครื่องบินครับฝั่งนู้น
กำลังถ่ายมาปิ้ง
นี่ครับเซียนปาล์มครับคนนี้ครับ ไปขโมยปลาสะใครที่ไหนไม่รู้ครับนี่ดูครับ ไซโลครับอ่ะไปกินข้าวด้วยกันครับผม โอ้โห ขนาดนี้นี่กิน <laughs> กินหมดไหมนี่ อ่ะจัดเลยครับผม
รุ่นนี้ไม่น่าจะมี
อืมมาแล้วครับ อืม
พี่ใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
พี่ใหญ่ไฟกระพริบ
ฟ้าแลบฟ้าแลบโอ้โหสามสามดอก
เฮ้ยสามสามสี่เลยสี่เลยฝั่งนู้นด้วย
ฝั่งนู้นด้วยป่ะ
ฝั่งนู้นด้วย
แต่ตรงนี้สามดอกครับชัดๆเลยครับ
ทีเด็ดครับทีเด็ด
เอาละครับ
เฮ้ยขึ้นรัวๆเลยฝั่งนั้นน่ะ
บอก
เออนู่นขึ้นอีกแล้ว
เออเออว่ะ
ทีเด็ดจากสุรินทร์ครับ
แต่ฝั่ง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 นู้นใส่ทีละนัดเนาะ
ใช่ฝั่งนั้นใส่เสื้อนัด
แต่ฝั่งนี้
ของฝ่ายจากสุรินทร์ของฝ่ายจากสุรินทร์
ขึ้นทีละทีละ
ใช่ครับ
จัดไปครับผม
ของฝ่ายจากสุรินทร์
โอเคครับผมไปทีมงานแยกย้ายกันแล้วครับ
เจ้าบ้านจะไม่จ้า
ยามเบ็ดกันครับเวลาสามทุ่มครับ <coughs> โอเคครับผม ไปกันครับผม ทหารไทยก็รบกับกัมพูชาอยู่ครับ นั่งตรงนี้ก็ บ้าน มาใส่ดักหนูก็เห็นอยู่ครับ แสง แสงปืน แสงลูก ขีปนาวุธ โอเคครับผมเป็นกำลังใจให้กับ พี่ๆทหารของเราแนวหน้าครับ ส่วนเราก็หาอยู่หากิน บ้านเราครับผม โอเคครับผมถ้ามีตัวมีแต้มยังไงเดี๋ยวถ่ายให้รับชมครับผม ดูคันนี้ครับ มันมันพันแล้วนะครับเนี่ย แต่มันหลุดออกได้ครับ โอ้ ถอยออกได้ยังไงเนี่ย อุ้ย โอเคครับผม แก้ใส่ไหมครับ คันนี้โหพัน ไม่มีอะไรขยับ หรือว่า โอ้ขาดเรียบร้อยแล้วครับ โอ้โหขาดครับ โอ้ เสียดายครับ วันนี้ออกมาสามทุ่มครับน่าจะเป็นลวดเก่าครับ นี่ครับ โอ้ทางยังสวยเลยครับ เรียบร้อยเลย โอ้ย สงสัยจะแห้วแล้วครับวันนี้นี่เปิดหัวอย่างนี้นี่ ตั้งแต่เห็นหนูแล้วไม่ได้ยิงนี่แหละครับ โอ้โอเคครับผม เปลี่ยนลวดใหม่ครับโอ้ย โอเคครับแต้มแรกมาแล้วครับนี่ครับ ตัวไม่ใหญ่ครับโอเคครับผมเอาก่อนครับ โอ้ยกว่าจะหาเจอแต้มแรก โอเคครับผม แต้มแรกได้แล้วครับผม โอเคครับผม ได้มาแต้มเดียวครับนี่ โอ้ยขาดกระจุยเลยครับ แล้วก็ตรงนี้หนูออก แต่ผม หยิบเอ่อ ลูก กระสุนลูก ลูกหนังกระติกไม่ทันครับ เสียดายมากแล้วก็ขาดหนึ่งครับ เราดูทีมงานครับ ทีมงานกำลังเดินกลับกันมาครับน่าจะได้แต้มกันครับฝั่งนู้น นั่นเลยครับไฟ โอเคครับผม เราดูทีมงานครับงาน
ไม่ได้สักตัว
จริงบ่
อืมลั่นไม่โดนด้วย
เอาลั่นแล้วไม่โดน
อืม
นี่นี่จอมปลวกเนี้ย หนูยังใหญ่ออกมา แต่ลวงแล้วไอเม็ดอ่ะ มันมันมันตกเราหาไม่เจอหนูอยู่ยังนานอ่ะยังใหญ่อ่ะ แต่วิ่งไม่โดนดักสักอันเลย
เม็ดอะไร
เม็ดดักไอ้หนังกระติกอ่ะ
อ๋อ
เออนี่อยู่ระยะนี่เองล้อนี่
เนี่ยตรงเนี้ย
เออนี่เลยเอาไอ้
ได้ไหม กีบ
เออดักไปใส่
ว่างั้นไม่เหลือ
ในหนูคือ
ไม่ได้สักตัวจริงอ่ะ
อืม
อันนี้ขาดขาดตรงสระนู้นหนึ่ง
ในหนูคือ
อู้เสียดายว่ะ
หายปาล์มดิตีนูกับไอ้ปาล์มแล้วอ่ะ
บอก
วาร์บาส
ไปก็เห็นเตี้ยอยู่
ใส่ ใส่หนูเออแต่กบเยอะจริง
พี่ไปจับ
จับอะไรจับไม่ทันขนาดหนูอยู่ตรงนี้จอโจ้
ไม่ไปไหนกันเรามึง
ล้วงเอาไอ้เม็ดเม็ดดักหนังกระติกอะ
ฮะวิน
อืม
ล้วงมาเม็ดหนังกระติกตกเดินหาคนเดียว
ไหนกันเรามึง
<laughs> หนูก็นั่งรออยู่ตรงนั้นแหละ
เฮ้ยสาธยายดิของเราขนาดไหน
โอ้โห
ฮะ ไอ้หนูที่มันไม่ว่าเข้าเตี้ย
ยอดเลย
โอ้ยังไงอ่ะ
โอเคครับผม เช้าแล้วครับ ตีห้ากว่าครับ ตรงนี้เมื่อคืนโอ้ยเสียดาย หนูออก เต็มที่เลย มาลุ้นเช้านี้ครับพอจะมีแต้มไหมครับ ใส่ทีไรทุกปีเลยไม่เคยได้เลย ไม่ขาดก็ ไม่ออก โอเคครับผม คันแรกนิ่งครับ เดี๋ยว ถ้ามีแต้มเดี๋ยวจะถ่ายรับชมนะครับผม ผมใส่กับเหล็กไว้ครับ มันกับเหล็กจะหาย หรือเปล่า เฮ้ยหายจริงด้วย อุ้ย โอ้ดีด แต่ไม่อยู่ โอ้โหรอย โอ้โห ตัวไม่ได้ครับ หืม กับลั่นครับ ไม่มีตัวโอ้โหลอย โอ้โห หนูใหญ่นะครับเมื่อคืนตรงนี้นี่ โอ้โหกับลั่น แต่ไม่มีตัว โอ้ยแห้วแล้วอย่างนี้ โดนแล้วครับ แต้มแรกครับนั่นครับ โอ้หนูตัวไม่ใหญ่ แต่บ่วงนี่มันโอ้โห ของผมมันจะพันแล้วแต่ไม่พันครับเดี๋ยวครับขออนุญาตเก็บก่อนครับ นู่นเลยครับขาวๆนั่นเลยครับ นั่นเลยครับ คันนี้ครับคิดว่าแต่ไม่โดนครับนี่พันไว้อยู่ครับ จัดเก็บก่อนครับ แต้มที่สองมาแล้วรุ่นรุ่นเลยเดียวกันเลย โอเคครับผม มาครับ ไม่มีคำขยับครับคันนี้ เอาละ โดนแล้วครับ เมื่อคืนชนครับคันนี้ มันมันเข้าหัวแล้วมันก็ถอย เอาละ เก็บก่อนครับผม โอ้ย ไอ้ โอเคครับผม โดนแล้วครับคันนี้ นั่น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  นั่นครับ ดัก โอเคครับ ดูก่อนครับ ตัวเท่าไหร่ครับ ใช้ด้วยกันหมดเลย โอ้ยจะใช้จุ้มจิ้ม โอเคครับผม หมายแต้มครับ ใช้เดียวกัน คันข้างหน้าครับดูแล้วครับ พัน โอ้ใสสวยอยู่ครับ โอเคครับผม จะเก็บก่อนนะครับ ตั้งกล้องแป๊บ สวยครับ นี่แหละ ฝั่งนู้นที่หวังที่จะใช้นี่แหละไม่ออกครับ โอเคครับแล้วของผ่านไปครับ สามแต้มเออสี่แต้มโอ้
ซีซีซี
เราพรานเทียนนะ <laughs> นี่ กลับไม่ทำงาน
ไม่คือเลย
กลับ
ในคอม
ทำงานแต่ไม่ขี้เกียจ
มันอยู่กับพี่เทียนแล้ว
ไม่
เหยื่อปูครับกลับทำงานแต่ไม่มีหนูครับ
ไหนอ๋อ
ของพรานเทียนถ่ายมาว่าโดน
ตายแล้ว
โดนไอ
พอเลยไง เรียนจัด
ไอ
มึงหักคอมันทำเหี้ยเลย
ตัวแดงครับ ปักจุดแดงครับ
มึงดีโดนไหม
เจอบวงใส่บวงสอง
ตอนนั้นแม่งไอ้เหี้ยแม่งเสียดายตรงนั้นชิบหาย
ถึงจะเอาอยู่ครับบวงเดียวคือวิ่งโดนแล้วขาดเลยครับ
ที่ได้แค่เลย เจ๊กระรอกใหญ่กันหนูอีก
ครับ เจ้าคนแดงครับโอเคครับผม
กระรอกใหญ่กันหนูอีก ใหญ่กว่า
รอพรานเทียนมาก่อนครับ โอเคครับทีมงานกลับแล้ว
กับเวียกับเวีย
เจอกัน หมายหน้าครับ
กับแกลกับแกล
เออเจอกันหมายหน้าครับผม ตอนนี้สวัสดี